สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็เป็น เรื่องราวของ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นการพยากรณ์ประจำปี 2568 ซึ่งสำหรับครรลองชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูในปี 2568 นี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ ตัวท่านต้องคอยระมัดระวังดูแลสุขภาพร่างกาย อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของตนเองอย่างต่อเนื่อง หรือบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเดือดร้อน วุ่นวาย กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดจาก บริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่สนิทสนมใกล้ชิดกับท่านแต่ชาวลัคนาราศีธนูส่วนใหญ่แล้วจะประสบพบเจอกับทั้งสองปัญหาใหญ่ที่กล่าวมา สลับกันไปมาเพราะเกณฑ์ในด้านนี้ของท่านก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2565 แล้วก็เป็นเกณฑ์ที่ส่งผลต่อท่านยาวนานไปจนถึงช่วงปี 2572 ตอนกลางๆปี ในปี 2568 นี้ถ้าไม่นับเรื่องราวทางด้านสุขภาพหรือบริวาร ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ก็จัดว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีธนูท่านก็จะมีครรลองชีวิตทั้งในด้านที่เป็นคุณแล้วก็ด้านที่เป็นโทษในแบบที่เรียกว่าก้ำกึ่งกัน ที่กล่าวเช่นนี้เพราะว่าตลอดปี 2568 นี้ เมื่อดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์คือดาวพฤหัสบดีส่งผลในด้านที่เป็นคุณต่อตัวท่านมาก ดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ก็คือดาวเสาร์ก็มาลดทอนผลกระทบในด้านบวกลงไป แต่ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดี โคจรอ่อนกำลังลงก็กลับกลายเป็นดาวเสาร์ส่งผลกระทบในด้านที่เป็นคุณกลับขึ้นมาให้ท่านแทนดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูแต่ละท่านในช่วงปี 2568 นี้ ก็ต้องพิจารณาถึง บุพกรรมหรือพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านให้ดี รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่ท่านได้กระทำในปีนี้ ซึ่ง เราก็จะเรียกกันว่าเป็นปัจจุบันกรรมของแต่ละท่านด้วยเช่นกัน สำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วในปี 2568 ซึ่งเป็นปีที่ท่านก็จะมีโอกาสได้ประสบพบเจอเรื่องราวที่ดีแล้วก็เรื่องในทางที่ไม่ดีก้ำกึ่งกันอย่างที่บอกท่านมาในตอนแรก ในการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีธนูประจำปีนี้ก็จะขอเริ่มต้นจากเรื่องราวในด้านที่ดีก่อนและกัน เรื่องแรกก็เป็นช่วง 4 เดือนแรกของปี 2568 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนูได้รับผลดีจากดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2567 ซึ่งส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานที่ใหม่ๆที่มีความท้าทายหรือเป็นโครงการใหม่ขนาดใหญ่ที่ท่านต้องเข้าไป รับผิดชอบดูแล ซึ่งจะทำให้ท่านได้รับการยอมรับนับถือได้รับเกียรติยศชื่อเสียง รวมถึงการได้รับเงินทองทรัพย์สินตอบแทนในรูปแบบที่ตัวท่านเองก็ คาดไม่ถึง ประการที่2นะครับก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีธนู ก็จะมีโอกาสได้รับการพิจารณาจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบงานในหน้าที่มากยิ่งขึ้น ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับรางวัลใหญ่จากผลงานของท่านเองรวมถึงโอกาสในการได้รับเงินค่าตอบแทนที่มากยิ่งกว่าที่ท่านได้รับอยู่ในปัจจุบันด้วย ชาวลัคนาราศีธนูบางกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบกิจการของตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับสัญญาว่าจ้างหรือว่าเป็นสัญญาซื้อขายสินค้าที่มีมูลค่า สูงกว่าที่กิจการของท่านเคยได้รับมา สัญญาว่าจ้างหรือสัญญาซื้อขายสินค้าพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวการที่ทำให้กิจการของท่านมีความเจริญก้าวหน้ายกระดับกิจการของท่านขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว โอกาสในเรื่องของการงานที่กล่าวมาของท่านก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวตลอด ไปจนถึงปลายปี 2568 แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2569 ด้วย ข้อที่ 3 ในช่วงเวลา 4 เดือนสุดท้ายของปี 2568 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนูท่านจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนในด้านต่างๆ ที่เป็นคุณต่อตัวท่าน ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นมากที่สุดหรือสูงที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนู ท่านควรเตรียม ตัวท่านเองแล้วก็เตรียมทีมงานสำหรับผู้ที่มีทีมงานให้มีความพร้อมให้มากที่สุดเพราะถ้าโอกาสเข้ามาแล้วแต่ท่านไม่สามารถที่จะไขว่คว้าทีมงานไม่พร้อมตัวท่านไม่พร้อมโอกาสนี้ก็จะหลุดลอยไป เรื่องดีๆเรื่องที่ 4 ก็คือ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณกลางปี ก็ประมาณเดือนมิถุนายนจนถึงช่วงสิ้นเดือนกันยายนก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูที่ท่านจะมีโอกาสได้รับลาภผลหรือผลประโยชน์จากบ้านจากที่ดินที่พักอาศัยหรือจากรถรายวดยานพาหนะ เรียกว่า กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ต่างๆของท่าน ก็จะเป็นตัวทำประโยชน์เข้ามาหรือ บางครั้งถ้าท่านไม่ได้รับในลักษณะนั้นท่านก็อาจจะได้รับเป็นทรัพย์สินเข้ามาโดยท่านไม่ต้องลงทุนลงแรงกับ เรื่องนี้มากนัก บางท่านก็จะได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วเช่นท่านสามารถขายออกไปได้หรือ ให้เช่าได้ซึ่งก็เป็นการทำรายได้กลับเข้ามาให้ตัวท่านนั่นเอง เรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงกลางปี 2568 ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางกลุ่มจะมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจเรียกว่าเป็นคู่ครองมีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองที่ดีต่อไปหรือบางท่านในช่วงเวลานี้ ก็เลือกที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวนอกจากนี้ชาวลัคนาราศีธนูบางกลุ่มก็มีโอกาสได้พบกับหุ้นส่วนธุรกิจหรือได้พบคู่สัญญาการค้าซึ่งจะเป็นคู่สัญญาที่ดีต่อกันเป็นหุ้นส่วนที่ดีต่อกัน จะเป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ที่ดีต่อกันทั้งสองฝ่าย แต่อย่างที่บอกนะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูครองชีวิตในปี 2568 นั้น ก็เหมือนกันกับทุกชาวลัคนาราศีนอกจากจะมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามาก็ยังมีเรื่องราวในด้านที่ไม่ดีแทรกเข้ามาด้วยเช่นกัน โดยในปี 2568 นี้ก็จะมีเรื่องราวในด้านต่างๆที่ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ ไม่ดีซึ่งจะต้องเตือนให้ท่านระมัดระวังเอาไว้ก่อน เรื่องแรกก็คือในช่วงเวลาตั้งแต่ต้นปีจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2568 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสนะครับจะถูก ให้ร้ายถูกใส่ความมีผู้พยายามจะทำให้ท่าน มีความผิดขึ้นมาอาจเป็นผู้ที่สร้างเรื่องวุ่นวายขึ้นทำให้ท่านต้องเสียโอกาสหรือเสียเวลา สำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางท่านก็อาจถึงขั้นต้องเสียเงินทอง ในการต้องไปแก้ข้อกล่าวหา ต่างๆที่เกิดขึ้น และที่ต้องระวังให้มากก็คือการถูกใส่ความหรือถูกให้ร้ายจากเพศตรงข้ามของท่านนั่นเอง ประการที่ 2 ช่วง 4-5 เดือนแรกของปีเช่นกันนะครับ เหมือนกับเรื่องแรก บางท่านก็จะมีโอกาสได้พบเจอกับบุคคลที่เข้ามาหาท่านในลักษณะที่ตีสนิทเป็นเพื่อน หรือทำตัวเป็นคนใกล้ชิด เมื่อตีสนิทแล้วก็จะมีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการในทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆของท่าน ซึ่งท่านเป็นผู้ถือครองอยู่ ถึงแม้ว่าท่านจะปฏิเสธคนกลุ่มนี้ไป แต่คนกลุ่มนี้ก็จะไม่ลดละความพยายาม ชาวลัคนาราศีธนูบางกลุ่ม ก็มีโอกาสได้พบเจอกับกลุ่มคนที่มีความต้องการเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมกับท่าน โดยมีลักษณะของการ ต้องการที่จะช่วงชิงเอารัดเอาเปรียบ ทั้งในส่วนที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่าของท่าน แล้วก็เอารัดเอาเปรียบในเรื่องส่วนตัวต่างๆ ชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องเตือนว่าควรระมัดระวังให้มาก และก็ตั้งสติให้มั่นคง ทำจิตใจของท่านให้เข้มแข็งเอาไว้ก็จะดีเอง ประการที่ 3 ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 ก็คือช่วงเดือนตุลาคมจนไปถึงธันวาคม ชาวลัคนาราศีธนูก็มีโอกาสที่จะโดนใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกโยนความผิดในสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำ หากท่านรับผิดชอบ งานอะไรอยู่ในขณะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังรอบคอบตรวจตราพวกงานเอกสารต่างๆที่ท่านรับผิดชอบให้ดี และก็พยายามยึดถือในระเบียบข้อบังคับต่างๆที่ตั้งเอาไว้เป็นกฎเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีธนูบางกลุ่ม ก็ จะพบกับเรื่องราวการถูกใส่ร้ายอย่าง ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นปี ซึ่งผู้ที่ไม่ประสงค์ดี เมื่อใส่ร้ายท่าน ไม่สำเร็จนะครับ ก็จะสบโอกาสที่จะย้อนกลับมา ใส่ร้ายท่านอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง พวกไม่ประสงค์ดีทั้งหลายของท่านที่จะร่วม ผสมโลงนะครับ ประการที่ 4 ก็เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 เช่นกัน ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังให้มาก ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพหรืออาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการเกิดอุบัติเหตุต่างๆที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่อยู่ในความรับผิดชอบดูแลของท่าน ต้องระมัดระวังเอาใจใส่ถ้ามีอะไรผิดปกตินะครับ ก็ควรนำ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในความดูแลของท่านไปพบกับแพทย์โดยเร็วสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ในปี 2568 ถึงแม้จะมีทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีในลักษณะที่ก้ำกึ่งกัน แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเป็นปีที่มีเกณฑ์ค่อนข้างดีสำหรับท่าน เพียงแต่ชาวลัคนาราศีธนูก็มีเรื่องสำคัญที่ต้องคอยเตือนตนเองอยู่เสมอก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของ สุขภาพตัวท่านเองที่จะเสื่อมโทรมลง ซึ่งก็อย่างที่กล่าวมาว่าเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ ปี 2565 มาแล้ว และปัญหาเรื่องนี้ก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนูไปจนถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2572 ก็จะเป็นปัญหาให้ ท่านมีความอึดอัดคับข้องใจในตัวท่านเอง เพราะจะมีความรู้สึกว่าประสิทธิภาพต่างๆในตัวของท่านเอง ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ ท่านก็จะรู้สึกตัวเองว่ามันลดลง ไม่สามารถทำอะไรได้ดีหรือได้มากเท่าเดิม ปัญหาระยะยาวของท่านในเรื่องสุขภาพนี้ ชาวลัคนาราศีธนูก็ควรตั้งรับให้ดีหมั่นตรวจสุขภาพให้สม่ำเสมอ หรือใช้วิธีตรวจให้ถี่ขึ้น หรือถ้าหากพบว่าตัวเองมีอาการผิดปกติขึ้นมา ท่านก็ควรรีบไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆโดยเร็ว อย่าปล่อยให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา ขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนูใช้หลักการป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าไปแก้ไขในภายหลัง ในโอกาสการเปลี่ยนศักราชใหม่เป็นปี 2568 นี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ประสบกับความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าใน ทุกๆด้าน ร่ำรวยทั้งทรัพย์สินเงินทอง มีบุตรหลานที่ประสบความสำเร็จให้ท่านได้ชื่นใจมีความสุขสมหวัง ในเรื่องต่างๆตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ